มันกดท่าไม่ตายไงอ่ะ
มันบอกได้มันบอกถึงไง
มีมีถึงกับไม่ถึงเลยบอก
ไม่มึงเห็นขีดล่างที่มันเต็มสีไหมถ้าเต็มสีมันจะกดได้แล้วกดได้แล้ว
กดไง
กดดิ
กดยังไง
ก็กดดิ
กดยังไงไม่บอกกู
กด ก็กดแหว
ดัดดัดดัดเบียกกวนตีนครับ โย
กดเลยไม่ได้กดเลย เอาแล้ว มึงจะเอาแล้ว
หาอยู่
มึงจะเอาอะไรอ่ะ
ต้องต้องดูที่แบบมันดูเก่งๆก็เหรอ
มึงเห็นไอ้อ่าไอ้แบทแมนไหมเออเนี่ยโหด แบทแมนเล่นง่ายแล้วโหด
Superman.
ไอ้สัตว์นี่ มึงมึงคิดจะสู้กับเบนกูจริงๆเหรอวะเอาปุ่ม
เออ คือคือตามเรื่องมึงแพ้กูอะกูบอกแค่นั้นแหละ
ในเรื่องกูบอกเคยเจอกับมึงหรอก เคยเจออยู่แหละเคยเจอวะกูเก่งกว่ามึงนะกูเป็นนักมวยปั้มหมดเลย
บอกเลยกูซุปเปอร์แมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูลองเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่งเอ้ยกูบอกว่าเดี๋ยว
เอาเอาเอาทำอะไรเอา
กูจะกดอะไรกูจะไม่รู้
เอามึงกระโดดเอามึงโดดขึ้นมากูแค่ป้องกันตัวเอง ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้ที่นี่มึงมึงเหลือมัน
เอามึงอะไรนี่ อยากดูท่าไหม
เออ
กดดิเออมึงก็เบิ้งคุยมึงจะมากดมั่วมันจะได้ไหมไหลตัด
สัตว์ ล็อกดาวน์
ควาย
โอ้ยมึงดิ กูไม่ได้ เหี้ยอะไรเลยโอ้ย มึงแกล้งเล่นใหม่เนาะมึงเหี้ยเลย
กูก็เพิ่งเล่นใหม่กูเพิ่งโหลดมาได้สองวันเองไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้เห็นอยู่เลย แต่เล่นเดียวกูอีก
อะไร
โอ้ย
โอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงเก่งวะ
เออ เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อืม เฮ้ยอะไรคืออะไรอะคณินคณินเนี่ยบุ๊ม ไอ้บุ๊มบุ๊มทำอะไรบุ๊มเฮ้ยอันตรายบุ๊ม
ไอ้เหี้ยนี่
ฮ่าสองหัวสแลมเมอร์
แม่งเอ้ยเล่นเดียวกูวันเดียว โอ้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยแบวแล้วเฮ้ยบุ้มมันไอ้จ๊กกี้ เฮ้ยบุ้ม หุ้ย หุ้ยหุ้ยหุ้ย ว้า ไหนซูเปอร์แมนเฮียเลยก็อ่อนได้วะ ดูดูผม
คือคือ กูกดยังไม่กี่ปุ่มมึงใส่กูเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดอะไรเหี้ย
เอามาเล่นตัวนี้เร็วเอากูเปลี่ยนตัวก็ได้มาแม่งเอ้ยมีแต่คนว่ากูเล่นตัวเดิม เปลี่ยนตัวก็ได้
เปลี่ยนเอ้ย
เอากูเป็นอัศวินรัตติกาลเหนียว ป๊าดเมื่อกี้จะเอาตัวนั้นเออ คุย โอ้ โอ้กดแม่บักสัตว์เออ
โอ้
มึงเอาโจ๊กเกอร์มาสู้กูป่ะมึงรู้หรือเปล่าว่าภาคที่แล้วกูฆ่ามันไปแล้ว
แต่กูมาตาย
มันก็ตายแล้วไง
ยังมาตายตายจะมาอยู่ตรงนี้บ่
มันตัวมึง ปลมึงนะ ปัสวินรัตติการ
เออ
รัตติการ
เออ
รัตติการ เฮ้ย เฮ้ยรัตติกา
เออ
รัตติการไม่โดนลบ รัตติการ อัศวิน รัตติการ เฮ้ยเป็นแมลง รัตติ เฮ้ย รัตติ รัตติการ
มาดิไอ้เหี้ย มาดิกัดแม่มึงไอ้เหี้ย
รัตติการ รัตติการ รัตติการเอออู้ ออกไปออกไป เฮ้ยผมมาเขาผมผมผม เว้ย โอ้โอ้โอ้
อะไร
รัตติการ รัตติรัตติการโอ้ย รัตติการ เฮ้ยโอ้ยหายตัว
It hard to smile.
รัตติการ รัตติการ เฮ้ย อะไรมึงทำอะไรสัตว์นี่ไม่ได้เอากากจังเลยบู๊ฮู้เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ย
เออลูกโง่
รัตติการ รัตติการ เฮ้ย อืม รัตติการ เฮ้ยภูมิ
เนี่ยเอ้ยจะเป็นเป็นคอมโบเก่งข้างนอกเออ
รัตติการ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 เอาเฮ้ย
เออเออจะเป็นคอมโบเก่งข้างนอกมึงดิ
รัตติการ รัตติการ รัตติการโอ้
เออเออบอกโง่หรอดิพูดมาดินี่นี่นี่
ย รัติการ
วันนี้วันติการของกูไหนด้วย
อัศวินรัตติการรู้จักรัตติการไหม
ไอ้เหี้ยดิแม่ง
เลยเป็นจิกเลย
The Joker.
อ๋อ มันก็เกิดเหมือนเดิมป่ะ
เออ
เอากูเปลี่ยนก็ได้เอากูกดบ่ได้ละ เอามึงจะกด
กูยังไม่ได้กดยังอยู่อย่ามาโทษกู
กดดิไม่มึงกดเข้าไปดิ กดดิบักสัตว์เนี่ย
กดแล้ว
The Joker. Green Arrow.
รู้จักเขาไอ้ผม นี่ ว้า
อือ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  อือ
เดี๋ยวไอ้ผม
อือแม่งเลย
Fighters approaching Gorilla City.
โอ้ด่านประเทศไทยหมดเลย
กอริลลาซิตี้ เล่นยังไงวะตัวเนี้ย รัติการ
เล่นยังไงตอนนี้ เล่นยังไงแล้วตอนนี้กูถามจริง อือ
อุ้ย ปุ้ง รัติการรัติเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบูมึง อุ้ยกูเป็นธนู โอ้ยเห็นว่าพุ่มไหม
แบ่งคอมโบเป็นด้วยไอ้เหี้ยขี้โกงชิบหาย
รัติการ เฮ้ยอย่าเข้ามา
เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนอ่อนจริงๆนี่โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ยบูม
เอ้ย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันกดดาวไม่ตายไงอ่ะ
มันบอกได้มันบอกถึงไง
มีมีถึงกับไม่ถึงด้วยบอก
ไม่มึงเห็นขีดล่างที่มันเต็มสีไหมถ้าเต็มสีมันจะกดได้แล้วกดได้แล้ว
กดไง
กดดิ
กดยังไง
ก็กดดิ
กดยังไงไม่บอกกู
กด ก็กดแหว
ดัดดัดดัดเบียกกวนตีนครับ
วิธีกดของมันก็ แค่กดเหมือนคิมิสุโนะยาบะไง
Green Arrow wins.
นี่ยิงแอปเปิลแม่นมาก
กดเออ